สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางรุสุคนเกตเล็ก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสระแก้ว ดิฉันจะมานำเสนอเอกสารประกอบการเรียนการสอนชุด ระบำเบญจสถานกริดดานชลี สาระการเรียนรู้ที่สาม นาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เอกสารประกอบการเรียนการสอนชุดนี้ จัดสร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน รายวิชาศิลปะพื้นฐาน สาระที่สาม นาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ โดยการนำเทคนิควิธีการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้พัฒนาทักษะทางด้านการปฏิบัตินาฏศิลป์ ทำให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการแสดงนาฏศิลป์ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้เอกสารประกอบการสอนเล่มนี้ โดยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ทบทวนเนื้อหาและฝึกปฏิบัติท่ารำได้ด้วยตนเอง นอกเวลาเรียน โดยแบ่งเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้เป็นหกหน่วย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง องค์ประกอบของบทละคร หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่า หน่วยการเรียนรู้ที่สาม รำวงมาตรฐาน หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การสร้างสรรค์ผลงาน หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การวิจารณ์การแสดง และหน่วยการเรียนรู้ที่หก การอนุรักษ์นาฏศิลป์และละคร เอกสารประกอบการเรียนการสอนชุดนี้ ประกอบด้วยคำแนะนำในการใช้เอกสารประกอบการเรียนการสอน ประมวลผลรายวิชา แบบทดสอบก่อนเรียน เนื้อหาสาระ กิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ทดลองความรู้ ความเข้าใจได้ด้วยตนเอง แบบทดสอบหลังเรียน และเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างสูง ในการให้คำแนะนำและช่วยตรวจความถูกต้อง ในการจัดทำเอกสารประกอบการเรียนการสอนชุดนี้ให้สมบูรณ์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอกสารประกอบการเรียนเล่มนี้จะมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในวิชานาฏศิลป์ให้มีประสิทธิภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นประมวลผลหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง องค์ประกอบของบทละคร ในส่วนของมาตรฐานการเรียนรู้หน่วยที่หนึ่งนี้ ก็คือ ส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในส่วนของตัวชี้วัด ส สามจุดหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ข้อที่หนึ่ง ระบุโครงสร้างของบทละคร โดยใช้ศัพท์ทางการละคร และข้อเจ็ด นำเสนอแนวคิดจากเนื้อเรื่องของการแสดงที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สาระการเรียนรู้แกนกลาง องค์ประกอบของบทละคร จุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ได้แก่ ข้อหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของบทละคร ข้อสอง มีทักษะบอกองค์ประกอบของบทละครได้ สาม มีทักษะวิเคราะห์ละครโดยใช้องค์ประกอบของบทละคร และ สี่ ตระหนักถึงความสำคัญของนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่ององค์ประกอบของบทละคร ก่อนที่เราจะชมละครนะคะ เราก็ควรจะทราบก่อนว่าบทละครนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถชมละครได้อย่างมีสุนทรียะ สามารถวิพากษ์วิจารณ์การแสดงละครต่างๆได้นะคะ หนึ่ง โครงเรื่อง โครงเรื่องเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละครตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ การนำเสนอเหตุการณ์ต่างๆในละครเนี่ยสามารถลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ คือ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่การเป็นการกระทำของตัวละครที่น่าสนใจนะ นิสัยและเงื่อนไขของตัวละคร ข้อสอง อาจจะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ความตื่นเต้น เน้นแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัวเอกของละครต้องต่อสู้กับความยากลำบาก ข้อสาม ขั้นตอนในการนำเสนอจะต้องชัดเจน และ สี่ มีช่วงต่างๆที่แสดงถึงความตื่นเต้น ความประทับใจ สุดท้าย ข้อห้า มีจุดนิ่ง จุดสงบ ไม่ควรมีเรื่องตื่นเต้น ตลอดเวลาจนน่าเบื่อ ข้อสอง ตัวละครและการวางลักษณะนิสัยของตัวละคร ตัวละครมีลักษณะนิสัยที่เด่นชัด มีชีวิตชีวาสมจริงสมจัง มีการพัฒนาด้านอารมณ์ จิตใจ การแบ่งประเภทของลักษณะนิสัยของตัวละครมีอยู่ด้วยกันสามแบบ คือ หนึ่ง ตัวเอก ตัวเอกจะเป็นศูนย์กลางของเรื่องนะ เป็นผู้กระทำและก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เป็นผู้ประสบปัญหาและแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้หมดไป สอง ตัวรอง ตัวรองเป็นตัวที่ช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาต่างๆของตัวเอก จะมีความผูกพันกับตัวเอก และ สาม ตัวประกอบ ตัวประกอบเป็นตัวละครที่ทำให้ฉากแต่ละฉากดูสมจริง สาม ความคิดหรือแก่นของเรื่อง ความคิดหรือแก่นของเรื่องก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละคร คือความคิดที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวของละคร หรือจุดมุ่งหมาย ความหมายของบทละครในเรื่องนั้นๆ สี่ บทสนทนา บทสนทนาก็คือศิลปะการถ่ายทอดเรื่องราว ความคิดของผู้เขียนออกมาเป็นคำพูดของตัวละคร การใช้ภาษานี้ก็คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเขียนบทละคร แม้จะมีโครงเรื่อง มีตัวละคร และมีความคิดที่ดี แต่ถ้าผู้เขียนไม่มีศิลปะของการใช้ภาษา ก็ย่อมไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราว ความคิดสู่ผู้คนได้ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมบทละครสั้นกันดูนะคะเด็กๆ
เฮ้ยฝนครูตรวจผิดปะวะทำไมแกตกอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะฝนแค่คะแนนเก็บเองอย่าซีเรียส
ปะปะกลับบ้านแยกย้ายกัน
อืม
คะแนนสอบเป็นไงบ้างลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวข้างหน้าเอาใหม่
อิทธิพัฒน์
มาครับ
อนวัฒน์
มาหลวงแพ้ มาครับ
จ้า ปรทัศน์ พงษ์ดนัย ตะวัน พิมลฝน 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 พิมลฝน
อ้าวฝนเป็นไงบ้างหายไปหลายวันเลย
เอ้าฝนมาเรียนแล้วเหรอแล้วไม่เห็นแกตั้งหลายวัน นี่หญิงมาติวหนังสือให้เราหน่อยดิ เออฝนแล้วไม่เห็นแกตั้งหลายวันน่ะ แกหายไปไหนมาวะเราคิดว่าแกตายไปแล้วซะอีก
ใช่วันนั้นน่ะครูสาวเรียกตัวอยู่นะ ไม่รู้ค้างงานอะไรไว้หรือเปล่า ลองไปหาแกดูนะ
อืมไปหาแกอะ
อ้าวหายไปหลายวันเลยไม่สบายเหรอ
ค่ะคุณได้เรียกหนูหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะตอนเนี้ยโรงเรียนมีสอบแข่งขันชิงทุนหนูสนใจไหม ครูว่าหนูทำได้อยู่แล้วแหละลองไปสอบถามที่บ้านดูนะ
ได้ค่ะ
เตรียมตัวมาดีๆล่ะ
แม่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  ที่โรงเรียนอ่ะจะมีสอบชิงทุนด้วยนะหนูขอสอบได้ไหมอ่ะ
ได้หนูทำได้อยู่แล้วลูก คะแนนสอบออกแล้วเหรอลูก
อ๋อดูแล้วแต่ว่ายังไม่ออกเลยค่ะ
เฮีย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ววะ เฮ้ย กูได้คะแนนโคตรเยอะเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยจริงปะวะ
เฮ้ยฝนดูดิเราได้คะแนนเท่ากันเลยอะ เราไม่โคตรเก่งอะ
หญิง ดูในไลน์ยังเห็นครูบอกว่าอะไรอะเรียกพบอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเจมส์มึงดูดิคะแนนแม่งจะถูกส่งไปที่บ้านเราด้วยว่ะอย่างนี้แม่ก็รู้ดิว่ากูเก่ง
เฮ้ยจริงอันนี้จริงจริง
เฮ้ยบ้ายอย
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรนะลูก
พี่มนฝน พี่มนฝนล่ะ
ครูครับ เอ่อ เอ่อ
ฝนตายแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวข้างหน้าเอาใหม่
ครูว่าหนูทำได้อยู่แล้วแหละ
เราไม่โคตรเก่งอะ
ทำไมแกตกอ่ะ
เราคิดว่าแกตายไปแล้วซะอีก
จริงอันนี้จริงจริง
เฮ้ยบ้ายอย
ตายแล้ว
ได้ หนูทำได้อยู่แล้วลูก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากไปชมละครสั้นของพี่ๆกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมาศึกษาบทละครสั้นกันดูนะคะ เรื่องรักเธอเท่าฟ้าค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากชมผลงานละครสั้นของพี่ๆของเราแล้ว สนุกไหมคะ อ่ะ หลังจากชมบทละครสั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองมาศึกษาบทละครสั้นเรื่องรักเธอเท่าฟ้าดูนะคะ หลังจากที่เด็กๆศึกษาบทละครสั้นเรื่องรักเธอเท่าฟ้าเสร็จแล้ว เด็กๆทำกิจกรรมที่หนึ่งได้เลยค่ะ หลังจากเสร็จกิจกรรมที่หนึ่ง เราจะไปพบกันต่อในหน่วยที่สองนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ